สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ <coughs> ขออภัยด้วยพี่น้อง คันนี้ก็ เป็นรถที่ เจ้าอามน้อยถอยชนมานะครับทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ฝากระโปรงตัวนี้ บี้ขึ้นนะครับ บี้ขึ้นแล้วก็ โดนคอหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ โดนคอหม้อน้ำด้วย ก็ ไปจอดทำประมาณ2 วันนะครับ โอ้พ่นสีใหม่นี่ เงาแวบเลยครับพี่น้อง แวบแวบแวบเลยนะครับ อ่ะ ก็ยังไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ทางเฮียก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะฮะหรือว่าต้องรอดูครับพี่น้องรอติดตามนะเรายังไม่โฟกัสว่าจะต้องได้เสียเงินไหม อันนี้ต้องรอดูครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะติดตามให้พี่น้องFC ของเราได้รู้กันนะฮะได้รู้กันก็นี่ฮะแกทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดี กับ รถหกล้อนะครับแกไปจอดตรงต่อท้ายนะครับตรงต่อท้าย ก็ มองไม่เห็นนะฮะมองไม่เห็นก็เลยชนนะครับคันนี้ครับนี่ครับ คันนี้เลย เจ้าอามน้อยนะฮะ คันเจ้าอามน้อย ถอยชนนะครับ ก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับแต่ว่า เสียตรงตัวฝากระโปรงมันบี้ขึ้นแล้วก็ตรงคอหม้อน้ำ นี่ตรงนี้มีแตกหน่อยหนึ่งครับ ตรงนี้ เดี๋ยว ว่าถ้ารถต่ำนี่ตรงนี้จะ ชนตัวนี้รถมันสูงนะ รถหกล้อมันสูงนะมันก็เลยโดนฝากระโปรงนะครับ อันนี้ก็ จันออสครับ อยู่ข้างในนะฮะ จันออสมาให้หัวหน้าโจร ผูกแขนหรือเปล่า อ่ะ นี่ครับ ทำสีเสร็จ เพิ่งนะขับมาเข้ามาในบ่อเลยครับ ไม่จอดข้างบนเราเข้ามาในบ่อเหมือนกันนี่วันนี้เราเข้ามาลงมาในบ่อเลยนะฮะ นี่ครับเจ้าคันนี้แหละ คันเจ้าอามน้อย เราก็เข้ามาติดตามสถานการณ์ตอน ค่ำๆนะ ค่ำแล้ว เย็นแล้วนะฮะประมาณจะ4 โมงนะครับ นี่ครับ ยุบเยียบยุบเยียบเลยครับ5 คันนะครับพี่น้องวิ่ง5 คันสำหรับ เจ้าแคทนะครับ อ่ะมาอีกแล้วฮะวิ่งไปลงวัดครับอยู่ประมาณ2 กิโลครับ2 กิโลกว่าครับไปกลับนะครับไปกลับ2 กิโลกว่า อาจารย์ออส มาให้ หัวหน้าโจ๊กผูกข้อไม้ข้อมือ เอายังไงทำไมถอยไปโน่น ตกหลุมนะ อาจารย์อดคุยกับ เฮียอยู่นะตอนนี้ เราอยู่ก็ นี่ฮะ อาจารย์ออสที่ จะออก ที่ไปอยู่จะไปอยู่กับสายโทหนึ่งนะครับจะไปอยู่สายโทหนึ่ง อยู่กับเจตินนะครับอยู่กับเจตินก็ออกมา จะไปทำธุรกิจของเจ้าของนะครับ ตอนนี้
ช่องแล้วครับ
ว่าไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเสียเนตร
สวัสดีครับ นี่ฮะ ก็ไปยังไงวันนี้
ฮะ
ไปยังไงวันนี้
เดินผูกแขนครับวันนี้เจอช่องไหนให้ผูกทุกช่องเลย
เดินผูกแขน <laughs> เดินผูกแขน
จะลาบ้านกรวดแล้วครับจะลาทีมงานไปอยู่ที่หนองบัว
น้องบัว
ครับผม
โอ้เอ๊น้องบัว
สวัสดีได้ หนองบัวลำพู
น้องบัวนี่พี่ชายไปยกบ้านอยู่ อำเภออะไรเนาะพี่ชายไปได้แฟนอยู่นู่นดิ ศรีบุญเรืองอะไรเนี่ย
ก็นี่สีบุญเรือง บ้าน
จะไม่รู้ชื่อบ้านอะไร
อะไรช่างเซียน
บ้านช่างเซียน
อ๋อ
บ้านช่างเซียน
อันนี้ก็ไปขึ้นบ้านใหม่เขาช่วงประมาณปีที่แล้วตอนปลายปี
อ๋อ
เขายกไปขึ้นไปอยู่บ้านใหม่นู่น พอดีเขาได้แฟนคนใหม่นะ ก็เลย อ๋ออันนี้ไม่ได้อยู่กับโทนหนึ่งแล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ๋อไม่ได้อยู่กับโทนหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องอ่ะนี่ครับ
พอดีไปคุยเรื่องแต่งงานแต่งอะไรเสร็จก็กลับมาก็เตรียมของที่จะอยู่นู่นเลย
แต่ไป อ๋อ ไป ตั้งหลักปักฐานอยู่นู่นเลย
ครับ
อ๋อแล้วเขตนู้นพูดถึงเขตนู้นหาแมคโครยากนะไม่มีนะ
มีอยู่แต่มันห่าง
เออมันน้อย
ครับ
มันน้อย
มันไม่เหมือนบ้านกรวดเรา
เออมันน้อยจริงผมไปวันนั้นผมยัง
ครับ
หาไม่เจอมีอยู่เห็นอยู่คันเดียว
ครับ
เห็นอยู่คันเดียว วันนั้นอ่ะแล้วก็เขตตรงนู้นมันเป็นที่สูงสูงแบบ
ครับ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ทีมงานไหนแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วยมัวแต่ติดงานเขา
ครับ
มันเป็นที่แบบยังไงอ่ะสูงสูงแบบเขาแบบลุ่มๆยังไงไม่รู้
ครับ ครับ แถวนั้นรุกรัง
เออหน้าลูกรังหินอ่ะเยอะ
แดนรุกรัง
โอ้นี่ครับ
ลอกนานี่แค่ฟันจิ้มก็โดนแล้ว
อ่า
เสียแม็กครับผมเพิ่งมาเจอครับโอ้หายไปตั้งแต่ลอกคลองปูนอ่ะ
นี่ครับจะ <laughs> ไม่ค่อยได้
ไอ้คันนั้นขายเท่าไรเดี๋ยวผมจะหาคนมาซื้อ
อันไหน
คันแดงอ่ะเห็นขายอยู่นะ
อ๋อคันแดง75,000
75,000
75,000ต่อรอง
โอ้แพงกว่าไทเกอร์ผมอีกอ่ะ
มีสภาพองค์เออะไรเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ
ไทเกอร์ผมดีโบดีขายได้70,000เอง
<laughs> เขามาต่อทีหนึ่งแล้วแต่ว่าเรายังไม่ปล่อยไปนะเขามาต่อ65,000
อ๋อ ครับ
แล้วก็เราก็อยากได้อยู่ที่70,000
ครับ
ก็
นี่
จอดไปเรื่อยๆครับพอดีกับคันนี้โละเอาคอกลงก็เลยเอาครับคันนี้มาใช้
อ๋อ
อันนี้ครับ ก็ ยังไงเนาะ
เดี๋ยวหาคนมาซื้อ
เนี่ยหาคนมาซื้อ
ครับผม เห็นอยู่เอ๊ะรถคันนี้คุ้นๆเว้ยรถใครเอาไปจอดขายตรงนี้
ก็จะ <laughs> จะไปอยู่อะไรนะหนองบัวลำพูแล้ว
ครับ
ออสพัฒนา นี่ไปอยู่ ตั้งหลักปักฐานอยู่ทางนู้นนะครับ อันนี้ก็เดินสาย มา
ลาทำงาน
ลาทีมงานทุก หลายๆทีมงานนะเห็นอยู่ครับ
ครับ ครับ
ตามคลิปนะครับ
ก็มาหาเสียชลุดคนสุดท้ายแล้ว
นี่ อ๋อคนสุดท้ายแล้ว
ครับ
โอ
วันนี้ก็จะกลับไปแล้วก็เก็บของเลย
้ กลับเลยวันนี้
เก็บของรอกลับพรุ่งนี้
อ๋อกลับพรุ่งนี้ อ๋อ กลับ ก็วิ่งกี่ชั่วโมงอ่ะ
ถ้า120ก็ประมาณ4 ชั่วโมง
โอ้วิ่งอะไรไวเท
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง120
ครับ
กล้องมีเดี๋ยวใบสั่งจะไปถึงบ้าน
<laughs> เฮียบอกว่าอย่าวิ่ง120
ช่วงนี้กล้องปิดหมด
ไม่ปิดไม่ปิด
เดี๋ยวนี้เปิดแล้ว
กล้องติดโควิดแล้ว
เดี๋ยวนี้เริ่มตั้งคืนแล้ว
ไม่ติด อย่าชะล่าใจใบสั่งตามมา อีก1 เดือนใบสั่งตามมาเลย
ของผมอยู่นั้นผมไม่ได้เสียเลยเนี่ย เขาตามมาแต่ไม่เสียเลย
ก็ มันไม่เสียตอนนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันมีผลบังคับขึ้นมาปุ๊บมันจะมีปัญหาตามมาก็คือไปต่อทะเบียนได้ไม่ต่อได้
ไปต่อทะเบียนนะ
แต่จะไม่ได้พรบใบภาษี
อ่า อ่า
ก็คือขนส่งก็จะบอกว่าคุณไปเอาใบเสร็จ
ไป อ่า
เสียค่าปรับเรียบร้อยคุณค่อยมาเอาภาษี
แต่
ก็จะเล่นอย่างนั้นเลย
คือ ขนส่งอาจจะยอมต่อทะเบียนให้ แต่จะไม่มอบให้
ครับ
คัน
จนกว่าจะเอาใบเสร็จ
หนึ่งผมไปต่ออยู่ขนส่งเขาไล่ให้ไปเสียก่อนตอนนั้นมันยังเคร่งครัดอยู่ ยังเคร่งครัดอยู่
แต่ตอนนี้กล้องเยอะมาก เยอะหายเลย
โอ้ทะเลซ่าแรงมากนะครับ แรงนะรถคันนี้ ยาง7ด้วย750
คัสซีมันเหมือนคัสซีของ ซี
สีรถปูน
โอ้ใช่อ๋อ
ของร็อกกี้ คาซี คาซีเฮียบ
ครับ
ก็คือกับชอบ
อันนี้
นี่เครื่อง175นี่เครื่อง165
โอ้นะ75โอ้175ยาง8 165ยาง9
<laughs>
175นี่ยัง750
อ๋อ750อีกโอ้ไม่ใช่ยาง8อีก
ไม่
โอ้
คนละสไตล์ครับสองคัน คันนี้ถ้าไปใส่ยางเล็กก็ไม่ได้มันดูมันไม่สมดุลเหมือนกัน
ต้องเปลี่ยนหมด
เพราะว่าหัวก็ใหญ่กระบะก็ใหญ่แล้ว
มันเป็นหัว10 ล้อหัวใหญ่เนาะ
เปลี่ยนยางเล็กอีกหลายตังค์
ทั้งขาทั้งเพลา
ตัง ยังไม่มี
<laughs> โอ้เฮียไม่มีตังค์เนาะใครจะมีตังค์เนาะ
เขาว่าอย่างนั้นแหละเลยไม่มีตังค์เนี่ย
<laughs>
ตังค์ไม่มี
อันนี้เสียจ้อยผูกแขนยัง
ครับถูกแล้วคนละร้อย
โอ้ อ่ะนี่ฮะเดี๋ยวเรา จะผูกแขนสออพัฒนานะเดี๋ยวรอพนักงานมาทำคลิปให้เราก่อน <laughs> เดี๋ยวรอคนขับของเราก่อนมาก่อนลูกน้องมาก่อน โอ้มาได้จังหวะพอดีเลยไปนู่นแล้วเมื่อกี้เอ้ารถหายไปไหนเนาะ
ไปไหน
ไม่รถมัน
ไปในวัดอ่ะ
ไม่ไปวัดเมื่อกี้น่ะ
ก็เห็นเมื่อกี้ไง
อ้าวรถ มันขาดช่วงเอ้าเป็นไหนเนาะเลยเข้ามาเลย
เมื่อกี้ไงแกเข้าเราออก
เห็นอยู่ เราไม่รู้เนาะเราไม่เคยเห็นคันนี้ของแกเนาะ
อันนี้เป็นรถคอกเพิ่งยกคอกลง เอามาใช้ ป
เนี่ยเสียเนตรรถเยอะเนี่ยเสียเนตร
ล ดเกษียณปลดเกษียณ ปลดเกษียณรถคอกหนึ่งคันแล้ว ปลดเกษียณคันนี้แหละถึงจะได้ขายคันโน้น ตรงนี้เป็นช่วงบิดตัวมันก็เลยยุบยุบหน่อยตรงนั้น
อันนี้เทสาธารณะอย่างเดียว
งานหลวงเทที่สาธารณะอย่างเดียว
ขายไม่ได้
อายุมากแล้วไม่อยากติดคุก
อ๋อเขาประชาคมกัน
<laughs>
ไม่เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้งานหลวงนี่ก็คือทิ้งต้องทิ้งสาธารณะอย่างเดียว
อ๋อ
ห้ามเอาไปขายเพราะว่าเข
เทวัดก็ได้เทโรงเรียนก็ได้
าคำนวณค่าใช้จ่ายในการขุดลอกดินให้เราไปหมดแล้ว
ครับ
ถ้าเราเอาไปขายนั่นก็คือมันเก็บกำไรของเรา
อืม
ซึ่งมันผิด กฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาคำนวณมาให้เราก็ทำตามเนื้องานไปอย่าไปยุ่งกับไอ้ประเภทไอ้
ครับ
เล็กๆน้อยๆเอาไปขายได้อีกไม่เงินไม่กี่หมื่นแต่ติดคุกนานกว่าไม่อยากไปยุ่ง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
ทำงานให้ขาวสะอาดดีกว่า